เอ้า
เฮ้ย
โอ้โห นี่ไม่เจอตั้งนานแหมจำแทบไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
อ่าใครเนี่ยอ้าว
อ้าว
อะโธ
จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึกดีๆ
หน้าคุ้นคุ้น
ใคร คุณไหม ฉันฉันใครฉันใคร
เฮ้ย
นั่นใคร
ใครอะ
นี่ใครเอ๊ะใครแม่ทำไมดูใหญ่ๆฮะ
ใครล่ะ ใครเฮ้ย เฮ้ย ดูยิ่งใหญ่ด้วย
จริง
กินอะไรมาขยันเหลือเกินวันนี้เฮ้ย
จริงใจ เดี๋ยว นี่ออกพยาเดชา
อ้าวกำนันเพชรโอ้โหโอ้โห
ออก ออกพยา
เศรษฐี
แม่
เศรษฐีเศรษฐี
ดีด้วย
ฮะ
เอาแค่ดัดจริตไม่ต้องถึงกับตอแหล
เฮ้ยพระเอกนี่เกย์ผู้ชายมึงอยากเขาตอบแต่ นี่
กูนี่ประดับพระเอกนะ
เออ
พระเอกเวลากูไปเล่นที่ไหนแม่ขอเพลงกูเพลงอะไร
เออ
กูเลยจัดสาวเพชรบุรีแม่เขาไป
ดาวร้ายฝ่ายชายร้องสาวเพชรบุรี
อ๋อ เออ นี่ออกพญา
ไม่ โอ้โหไม่เจอตั้งนานเลยยังไง
แม่มายังไงเนี่ยมาเจอท่านที่นี่ได้
ออกตัวตานาเขต
โอ้เจอท่านก็ดีแล้วเออเอ้ยฉันนี่มีเรื่องทุกข์ใจเหลือเกิน
ก็มาเจอ มีเรื่องอะไร รู้จักไหมไง
นะ ฉันก็เป็นคนใจบุญเทย่านบ้านนี้ใครเดือดร้อนฉันก็ช่วยเหลือ
รู้จัก
ทีนี้แม่ชุดแดงนำไปยืมเงินฉันมาทั้งต้นทั้งดอกหกช่างอยู่ไปอยู่มาตาย
อ้าว
นะไม่มีเงินใช้หนี้ฉันก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่นำลูกของเขามาทำงานชดใช้หนี้ที่แม่มันเป็นอยู่
อ๋อ
แต่อยู่ไปอยู่มาไม่นานเป็นไง ให้คนเสื้อลายมายกเขาบ้านฉัน
มายกเขา
ฉันจึงตามมาถึงที่นี่ได้เจอท่านก็ดีแล้ววันช่วยฉันทีเถอะนะ
เดี๋ยวจัดการให้
ขอบใจนะ
ใจเย็นๆก่อน
เออ
ใจเย็นนะ
เศรษฐีเศรษฐีใส่ร้ายหาว่าเราเป็นโจรขึ้นบนบ้านมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูเข้าไปปฏิเสธเอง
ไปไปปฏิเสธเลย
ยังไง
ท่านครับ
ว่าไง
เศรษฐีใส่ร้ายผมหาว่าผมเป็นโจรขึ้นบนบ้าน
แล้วจะว่ายังไง
ผมขอปฏิเสธครับ
ปฏิเสธว่า
เป็นความจริงทั้งหมด
อ้าวถ้าอย่างนั้นไปเข้าคุก
เฮ้ย
โอ้
ไปเข้าได้ไงอ่ะ
ย
มึงปฏิเสธว่าอะไร
ผมขอปฏิเสธไง
เขาหาว่ามึงขึ้นบ้านเขา
ใช่
ยกเขาบ้านเขา
ใช่
มึงปฏิเสธว่า
เป็นความจริงทั้งหมด
ก็ไปเข้าคุกไง
เฮ้ย อะไรวะ
อ้าว
เนี่ยไงเขาเรียกรับเงินใต้โต๊ะ
ไอ้ผง
เศรษฐีรวยกว่าเรา
เอ็งพูดไม่รู้เรื่อง
อ้าว
เดี๋ยวเข้าไปคุยเอง
อะไร
ไปไป
ลงทำบุญครับพี่น้อง
ลงไปแจกธงกับเขานู่น
ยังไงหนู
เดี๋ยวลงมาทำบุญกับทางวัดนะครับ
ครับผม
ศิลปินลงไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เอ่อสวัสดีครับ
ช่วยกันทำเยอะๆ
ไปทำผิดจริงหรือเปล่าเขาหาว่าเราไปขโมยของในบ้านเขายกเขาบ้านเขา
คือ เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้ครับแม่ผมเนี่ยเป็นหนี้ท่านเศรษฐีรวมทั้งต้นทั้งดอกนะหกชั่ง และวันนี้ท่านเศรษฐีเขามาทวงหนี้แม่ของผม และเป็นวันที่แม่ผมเสียพอดีเลยผมก็เลยบอกกับท่านเศรษฐีไปตามตรง ว่าเงินทำศพแม่ผมเนี่ยผมก็ยังไม่มีเลยครับท่าน
รู้จักกันประวัติไม่รู้
แต่ว่าท่านเศรษฐีไม่ยอม
มันฟ้องไง
ก็เลยคิดที่จะจับตัวผมไปเป็นทาสในบ้านทั้งที่ผมก็มีเมียที่จะต้องดูแลนะครับเพื่อนผมมาเป็นห่วงเลยตามมาช่วยเหลือผมเอาไว้ครับ
อ้าว
ใช่ครับเป็นอย่างที่มัน
มันพูดไม่รู้เรื่อง
มันเป็นจริงอย่างที่มันเล่ามาทั้งหมดแล้วครับไม่งั้นผมไม่กล้าปฏิเสธหรอกครับ
เออ เสียแล้ว มึงอะไปไหนกับเพื่อนไม่ได้นะพาเพื่อนเดือดร้อน แล้วที่เขาบอกว่าไปยกเข้าบ้านเขาเนี่ยเองได้ทำกันหรือเปล่า
ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
แล้วอย่าไปขโมยขโจรนะ
ผมยังเป็นหนี้เขาอยู่เลยผมจะไปยกเขาเขาได้ยังไง
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
ผมชื่อว่าแผนครับเพื่อนผมผงครับ
ชื่อ ผงกับแผน
ครับ
ไม่ได้หลอกลุงนะความจริงนะ
พูดเรื่องจริงครับ
เอาเอาเอาสงสารว่ะแม่ก็มาตายเงินใช้หนี้ก็ไม่มี เอ้าเป็นมนุษย์ร่วมโลกเดียวกันลุงเนี่ยไม่มีลูกชายไม่มีลูกสาวอยู่คนเดียวเป็นพ่อไม้เมียก็หนีไปนานแล้วอยู่คนเดียวนี่ถูกชะตา เดี๋ยวอย่างนี้นะเงินทุกบาททุกสตางค์หกช่างใช่ไหม เดี๋ยวรับใช้ให้หมดทุกบาททุกสตางค์เลย
จริงเหรอครับท่าน
เออเดี๋ยวลุงใช้ให้
แต่ว่าตั้งหกช่างเลยนะครับผม
เออไม่เป็นไร
ผมไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาคืนท่านนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้นะเดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ยเดี๋ยวผมก็จะใช้แทนเอาโชคดีนะ
กำนัน
ว่าไงครับ
เอาอย่างนี้นะฉันจะคุยกับเด็กมันแล้วนะเห็นใจมันแม่ก็ตายเงินใช้กำนันมันก็ไม่มีหรอกมันจะที่ไหนมาตั้งหกช่าง
อ่ะ ครับ
เป็นหนี้อยู่หกช่างใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันเนี่ยรับใช้แทนไอ้สองคนนี้เอง
ท่านจะใช้หนี้แทนมัน
ใช่
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้ต้นบัญชีมาคิดให้
เออ เอาเอาตัวบัญชีมา
ขอบใจมากนะท่านนะ เอ้ยไอ้พัน
ครับ
มีคนมาใช้หนี้แทนมันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
ของเราเท่าไหร่
ยายสายติดไว้นะทั้งต้นทั้งดอกนี่หกช่าง
หกช่างใช่ไหม
ใช่
นับให้ดีๆนับให้ไวๆถ้ามันเผลอโกงแม่งจะยี่สิบ ไป
เดี๋ยวนะ
ยี่สิบบาทเองเหรอ
เออ
ก็รวยเนี่ย
เอาค่าน้ำมัน
สวัสดี
หก
ไป
ครับ
หกอ่าเป็นต้นบัญชีใช่ไหม
ใช่ครับแม่แผนเนี่ยติดเงินท่านเศรษฐีไว้ทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยหกช่าง
อ่าลองลองคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่
ได้ครับผมแล้วก็เอาแปดไปคูณหก
อ่า
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามสิบเจ็ดแปดสี่เจ็ดสิบสี่แปดห้าห้าสิบหกแปดหกเจ็ดสิบสองรวมเงินทั้งต้นทั้งดอกนี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งช่างมีแปดสิบบาทรวมกันได้ร้อยกว่าบาท
ได้ ร้อยยี่สิบบาท
เออเดี๋ยวจ่ายเลย
เอ้า แล้วไปจ่ายมันได้ไง
มันคิดดีแล้วนะ
มันโกง
มันเอามันเอาหกไปคูณแปดมาได้แค่เนี้ย
โอ้โหหาโกงตาใส
โกงอะไรมึงพวกกูนี่มึงเห็นเนี่ย
ๆนี่นี่มึงดูกูสี่สลึงเป็นหนึ่งบาท
เออ
เออ
สี่บาทเป็นหนึ่งสลึงยี่สิบสลึงเป็นหนึ่งช่างช่างมันไปแปดสิบบาทเงินทั้งหมดหกช่างแล้วก็แปดเป็นคูณหกแปดหนึ่งแปดแปดสองยี่สิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปด
เออ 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 เออ
รวมเป็นเงินทั้งหมดสี่บาทแปดสิบครับ
ใช่ใช่สุดยอดเลยเพื่อนผมเอง
ไอ้พง
ใช่ปะวะ
ฉลาดมาก
ฮะ
คูณถูกแต่รวมแล้วมันผิด หนึ่งหนึ่งช่าง แปดสิบบาท
ครับ
แปดคูณหก แปดหกสี่สิบแปด
ถูก
มันต้องเป็นเงินทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบบาท
แหมลืมหลักร้อยสาได้
เรียนไม่ถึงเลย
มามาครับมา
ทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ
ครับ
ผมหยิบตังค์ให้ โอ้โห
เจ้าที่ครับ
ครับ
วันวันนี้พกเงินขนาดนี้เลยเนี่ย
วันนี้เอาติดกระเป๋ามาประมาณ หมื่นหนึ่งเอามาซื้อโอเลี้ยงกิน
โอ้
โอ้ถ้าเกิดว่ากินหมื่นหนึ่งเยี่ยวดำปิ๊ดแน่นะ
มันเป็นความชอบ
หมื่นหนึ่งนี่มาซื้อโอเลี้ยง
ใช่ใช่
อ่า
หรือแวะเที่ยวกะหรี่ข้างทางครับ
กะหรี่ปั๊บสระบุรี
ดีครับ
อ๋อ
นี่ระดับพระเอกน้องบิ๊กนี่ใช้กระเป๋าตังค์เป็นถุงพลาสติกอยู่เลย
หน้าฝนเดี๋ยวมันเปียก
อ๋อ
เอาเนี่ยสี่บาทแปดอ่าสี่ร้อยแปดสิบ
ครับ
อ่ะนับนะอ่ะหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเศรษฐี
หนึ่งร้อยเออ
สองร้อย
โอ้โหสองร้อย
สองร้อยแบงค์ใหม่ด้วยอ่ะ
แบงค์ใหม่เลยเนี่ย
เออ
สามร้อย
สามร้อยอืม โอ้
หอม
ยหอมเงินมันหอมจริงๆอ่ะ
แบงค์มีซุปเปอร์ไซย่าด้วย
นี่
อย่าลืมนะ
อะ
เงินเดือนนะ
เออรู้แล้ว
สี่ร้อย
สี่ร้อยโอ้โหจะโว้ยสี่ร้อยอัน
สี่ร้อย
สี่ร้อยครับ
อีกแปดสิบบาทใช่ไหมเอางี้
ครับ
ฉันให้หมดเลยร้อยหนึ่งไม่ต้องทอนเอาไปเลยห้าร้อย
โอ้โหมันจะโว้ยใจปั้มด้วย
เออ
ให้ห้าร้อยเลย
ไม่ต้องทอน
อุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวนั่งพักก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เศรษฐีเผลอขมิบแม่งซะร้อยเลยกูนี่
แต่ว่าไม่ได้ไปขึ้นบนบ้านเขานะลูกเขามา
ขอโทษครับ
เออไม่กล้าทำอะไร
อะไร
อ้าว ท่าน
กำนัน
นั่งได้ยังไงนะ
เอาก็ให้ตังค์ครบแล้วอ่ะ
ฮะครบแล้วที่ไหน
ครบแล้ว
ครบยังไงแล้วให้มากันสี่ร้อย
ให้เกินไปตั้งยี่สิบบาท
มีที่ไหนแล้วท่านจะดูได้เหรอ
ได้
ให้ไปห้าร้อย
ได้ไม่ครบได้ครับ
ครบยังไงเหรอ
จะไปครบได้ไงก็หมาฆ่าไปแดกแล้วโดน
ไม่เอ้ไอ้พัน
ไอ้พัน
อือ
ไอ้สารเลว
เออ
นิสัยไม่ดี
ใช้ไม่ได้
มุกมิดเงินเจ้านาย
เป็นลูกน้องมือแท้
เออ
อยู่นี่อยู่นี่
ทีหลังก็มึงนะ
หาเรื่องคนหลัง
ไอ้ผมขอบใจมึงมากที่เตือนสติกู
เลิกลูกน้องหน่อยบาง
เออ
อย่าซิบข้าวยากหมากแพง
ทำให้กูเห็น
น้ำมันตอนนี้สองลิตรรวมร้อยแล้วอะ
เออ
ไม่ได้หรอกไอ้นี่มันก็เรื่องเงินมันก็สำคัญ
คนอย่างมึงเป็นคนดีอยู่แล้ว
ขโมยเล็กขโมยน้อย
เออ
ไป
ทำอะไรอ่ะ
จะจับที่โครงให้มันครบ
<laughs> อ๋อเอออ่ะถ้าอย่างนั้นหมดหนี้หมดสินกันแล้ว
ครับท่านเศรษฐี
เราคนบ้านเดียวกันเจอหน้าครั้งคาใดก็ทักทายกันได้เหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับ
นะไปแล้วเนาะ
คนที่
แล้วอย่าลืมเนาะ
เสียงเป็นไร
รับฟังเพลงกันต่อไป
เรียกไปด้วย
นะ โชคดีนะ
ไปไปท่านโชคดีนะ
โอ้
แล้วมาที่นี่มาทำธุระเหรอครับ
เอาครับ ไอ้ผมเห็นแล้วครับ
ลุงอะ
มาที่บ้านเช่าสามเดือนบ่อยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ค่อยบ่อยแต่วันนี้มีธุระถึงต้องมาที่นี่
อ้าว
อ๋อครับ
เศรษฐีไปไหนแล้วเนี่ย
ไปรู้แล้ว
อ้าว เศรษฐีกลับแล้ว
กลับไปแล้ว
โอ้โห
เอาไปสิ
ตังค์นี่หนีกูเลยเศรษฐีเงินเดือนที่แล้วยังไม่ให้เลยเออเดี๋ยวกูไปก่อนเพื่อนไปเจอนะแล้วเจ้าที่สวัสดีครับ
โชคดี
ไอ้ตะก้มหยิบก็ไม่กล้าครับกลัวคนอื่นเห็น
ไอ้ผมมึงมายืนทำอะไรอ่ะ
อืม
มึงไม่ไปนั่งคุยกับเขาอ่ะ
อยากไม่อยากนั่ง
มึงก็นั่งมึงก็นั่งเขาดิ
เหงาอ่ะกูชอบยืน
ชอบยืนเนี่ย
อืม
เออเดี๋ยวไปก่อนนะ เฮ้ยไอ้ผม
นะ
คืออ่าง่ายๆตอนนี้คือมึงก็ไม่ได้เป็นทาสบ้านใครแล้วใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช่ป่ะเป็นไทยแล้ว
อืม
คือมึงกับกูมันไม่ได้มีเรื่องอะไรบาดหมางกัน
อืม
เจอที่ไหนก็ทักกันได้เพื่อน
เออ
รู้ไหมเนี่ยผมเออไปแล้วมึงคุยกับกูมึงไม่หันหน้ามาอย่างนี้ล่ะ
ได้ ก็มันไป
มึงหยิ่งแล้วพอเป็นไทยไม่หันหน้ามาคุยกูเลยแล้ว
ไม่กูชอบหันหน้าเป็นทิศๆไป
เออเออเดี๋ยวกูไปแล้วนะกลับก่อนกลับก่อนให้เพื่อน
ทำไม
โชคดีโชคดี
เจอกัน ไอ้ผมมานี่ที่มานั่งขอบคุณ
มานั่งมามามาเร็ว
เฮ้ยผม เฮ้ย
ฮะ
ว่างานนี้มันต้องเลี้ยงฉลอง
มันจะฉลองอะไร
เอ้ามึงเป็นไทยแล้วไงมึงไม่ได้เป็นทาสแล้ว
ฉลองยกช่อฟ้าไปเลย
จะไปทำบุญด้วย
ทำบุญด้วย
มึงมีตังค์เหรอ
มี
มีเหรอ
เออ
เท่าไหร่
ก็เกือบสักห้าร้อยได้แหละ
โอ้ยโหเยอะนะน่ะเออเดี๋ยวไว้ไปทำบุญยกท้องฟ้ากันโอเคโอเคกูไปกันนะ
เออ เดี๋ยว
เอาครับจะก้ม
เฮ้ยผม ทำบุญเสร็จแล้วไปเที่ยวไหนกันต่อดีวะ
นู่นเลย
ไหน
ปากจระเข้
มึงไปทำไมละปากจระเข้
ไปเที่ยวบึงสีไฟ
อ๋อมีอะไรดี
น้ำอร่อย
มึงลงไปกินน้ำในบึงอร่อยเออแต่ว่ามึงเลี้ยงกูนะเพื่อนเออไปแล้ว
เออ
เฮ้ยผม
โอ้
กูไปแล้วนะเพื่อน
หมายทุนลาเยอะ
ไอ้นี่ไม่ไปสักทีไปมานั่งมานั่ง
นะ
ครับผมครับ
นั่ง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 
เออ เดี๋ยว ลุงมีอะไรจะบอกเฮ้ย
เป็นโอกาสครับ
ไม่เป็นไร
อะไรวะเนี่ย
ก็แกเอาไว้ไหนล่ะ
เฮ้ย
กูใส่ไว้ไหนแล้วเนี่ย ไอ้กระเป๋ามันจะหายไปได้ยังไงวะมันจะไม่รู้เองกันล่ะ
มึงตามหลังกูไปเห็นอะไร
แล้วแกกลับแกเรียกหาไหม
เป็นลูกน้องภาษาอะไรฮะ
แกเป็นเจ้านาย
เขาหน้าเขาหลังต้องดูดี มาคอยระวังให้กูสิ
แล้วแกกลับเคยเรียกไหมล่ะ
ทีหลังกูไม่จ้างมึงแล้ว
กูก็ไปอยู่กับมึงไปไหนก็ไปเออกูไปอยู่แล้วไปเลยมาทำงานกับมึงมากี่เดือนกูยังไม่เคยได้เงินเดือนเลย
โอ้ อะไร
แล้วมึง
กูไปเจอเพื่อนใหม่เพื่อนกูเลี้ยงได้ไปหานะเอากูไปอยู่แล้วทอด
อะไรกันไม่รู้จะเอาซ่อนไว้ตรงไหนเลยครับ
เออ
มาท่อ
เฮ้ยบอกไว้เพื่อนเฮ้ย
เฮ้ย โอ้คนมันเยอะแยะไม่โทษโทษกูคนเดียว
ไม่กูจะถามว่าไปรถใครไม่ได้โทษอะไรมึง
ไม่เป็นไรอ่ะ ขอโทษครับ
มีอะไร
เงินผมหาย
เดี๋ยวก่อน โวยวายเงินหายเงินหายยังไง
เงินหาย
ก็ให้ไปแล้วไปหายที่ไหน
ผมจำความได้ครั้งสุดท้ายผมยัดใส่กระเป๋าเนี่ยก็แถวนี้แหละ
อ้าว
ผมว่าต้องมีคนเก็บไป
แล้วจะยังไง
ผมสงสัยใครในที่นี้ที่สุดรู้ไหม
อ้าวสงสัยใครพูดมาเลย
ไอ้ผมคนแรกเลย
เฮ้ยเศรษฐีอย่ามาปักปำกัน
ทำไม
โอ้โหเห็นผมเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็มีความซื่อสัตย์
อ๋อ
เออ
เนี่ยถ้าเกิดผมเก็บเงินเศรษฐีได้อะแล้วผมจะคืนเหรอ
เอ๊ะต้องคืนสิ
ผมจะต้องคืน
แล้วเอาไงสงสัยผม
ผมจะขออนุญาตค้นตัวมัน
เอาไม่ยากไหม
ผมไม่ยอม
เอาไม่ยอม
เศรษฐีเป็นคนหลายเล่ห์หลายเหลี่ยมถ้าเกิดเศรษฐีมาค้นตัวผมแล้วหาว่าเอาของกลางมายัดมาที่ผมหาผมเป็นคนผิดจับผมเข้าคุกทำยังไง
เอา กลัวเขายัดของใส่เราแล้วจะเอายังไง
ใช่ ขอค้นตัวเศรษฐีก่อน
ยอมไหม
อ่ะผมยอม
โอ้โหเป็นไง
ได้
ไปค้นเขาก่อนอ่างั้นมา
เชิญเลยกูไม่สนใจอยู่แล้ว
อ่าแล้วมา
เศรษฐียืน
มาเลย
มาว่าก่อน
อะไร
ถ้ากูเจอในตัวมึง
ไม่ผมอะเป็นคนค้นตัวถ้าเกิดผมค้นเจอ นะผมจะเตะเศรษฐีไปยันบ้าน
เอาได้
แต่ถ้าเกิดไม่เจอผมเป็นทาสเศรษฐีตลอดชีวิต
ลองลงตามนี้
มา
คนดีๆห่างๆเลย เฮ้ยห่างๆเลยมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูหึง
เฮ้ย มึงไม่ผัวเขามาหึงเขาเนี่ย
ไม่ก็ห่วงเจ้านายไง
โสดแล้วเนี่ยกำลังจะได้เลย
อ๋อ
นี่เห็นร่องตะข่ายไหม เห็นร่องตะข่ายไหม
เห็นครับ
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ทำไม ข่าวอะไร
เกากูทีขัน
ตรงไหนเล่า
เออ
อะไรไม่มีมีร่องอะไรด้วย
เฮ้ยลองเสื้อเพชรเสื้อเพชร
อ๋อที่ที่แตกกันเนาะ
เร็วเข้าไม่มีแล้วไอ้ผมเสียเวลาวะ
ไม่เดี๋ยวขอค้นกระเป๋าฝั่งไหนล่ะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช่ไหม
กูหาแล้ว
อืม โอ้โห รับล้างรถเลยเหรอ
ไม่ใช่พิตตี้
ร้าน
เอาไปยัดส่ง
ร้านยัดทรงเหรอ
เออ
เออ
เอาเอาออกมาไม่ได้ไง
ไม่ได้
ก็เผื่อมัน
ไม่มีเสียเวลาเปล่า
ผมต้องค้นตัวนะไปเดี๋ยวของกลางอยู่ที่ผมทำไงอ่ะ
กูว่าบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วมันไม่มีไง
ก็ลองดูฝั่งนู้นที่ล่ะ
ไม่มีกูยัดฝั่งนู้นจะมีฝั่งนี้ได้ยังไง
อะไร มึงมันอย่างเงี้ยซะแล้วอ่ะ
อะไรกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
กูไม่ชอบอ่ะ
มึงก็ค้นไปสิมึงเจอยังอ่ะ
มึงลองหาทางนู้นใต้พื้นอะไรดูสิ กูไม่ทำอะไรบ้าๆกันหรอก
เร็วๆเข้าไอ้ผม เสียเวลา กูบอกไม่มีก็คือไม่มีนะเป็นไงอะ
เจอเปล่า
ไม่เจอ
อ้าว แล้วยังไงไม่เจอ
หวานหวานหวานสุขสำราญในวงลำวงเฮ้ย หวานหวานหวานสุขสำราญในวงลำวงเฮ้ย
หวานหวานหวานสุขสำราญจะได้โดนส้นตีน
เอาเศรษฐี
ค้นมัน
ได้เวลาค้นแล้ว
ขออนุญาตค้นมันบ้าง
อ่ะค้นเลย
ไม่มีละคนไปเถอะ
อย่าขัดขืนนะเว้ย
มันต้องเอาไว้ตรงไหนสักที่หนึ่ง กระเป๋าแบบนี้ไม่มีใช่ไหมต้องมีกระเป๋าลับ
กระเป๋าลับตรงไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหขวามับเลยเป็นไง
เฮ้ยอยู่เฉย
จับเอาหางหง
กระเป๋ามึงอะ
ก็อยู่ข้างใน ใช่ใช่โอ้โห
นิ่ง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 อย่าร้อง
อย่า
ห้ามร้อง
ขอขอคน
พี่เดี๋ยวพี่เพิ่มให้ห้าสิบ
โอ้โหเพิ่มห้าสิบ
พี่ชายเบาๆมือหน่อยค่ะ
เฮ้ยเพิ่มเสียงหน่อยดิ
โอ้โหเพิ่มเสียงด้วย ไอ้นี่เป็นงานน่ะ
ตอนนั้นมึงให้กูไปอ่ะเป็นแดงไม่ใช่ไงวะ
ใช่ครับ
กูเจอเหรียญแล้วทั้งสองเหรียญเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อันนั้นเบี้ยแก้
หายตู้มือซะด้วยนะ
น่าแก่
เฮ้ย
ของดี
ไม่มีอ่ะ
อ้าว
แล้วมันจะหายไปได้ไงอ่ะ
อ้าว
แล้วแกไปทำร่วงตรงไหนเนี่ยฮะ
อ๋อ ก็กูยัดอะไรกระเป๋าเนี่ย
แกดูด้วย โอ้โหย
เอายังไงอ่ะ
เฮ้ยเศรษฐี
เฮ้ย
สงสัยแกยัดลึกไปไปไปดูก่อน
มาไงวะ
นั่นไง
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
ผมไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาให้มาทั้งหมดห้าร้อย
ห้าร้อยเหรอนับดิ
มีหนึ่งร้อย
หายสงสัยยัดไปลึกหน่อย
สองสาม
สองร้อย สาม
สี่ห้า
สี่ ห้า
หกร้อย
ชิบหายเกิดมาเป็นสักร้อยหนึ่งนะ
ไปเนี่ย เอ้ยเอ้ย ไอ้บอ ไอ้บอ อย่าลืมไหมนะพรุ่งนี้ไปทำบุญหรือเปล่ามึงมีเงิน มึงไปอะไรเนี่ย ไปทำบุญพรุ่งนี้ไง
ข้างบนไหนแล้ว
ไปยกเข้าไฟ
ไม่เป็นไรแล้วเขาขึ้นไปแล้ว
อะไรของมึงวะ
เป็นไง
ร้องไห้ทำไมไรผง เออเป็นอะไรนักหนานี่
เหลืออยู่บาท
โชคดีแล้วที่มาเจอลุงเป็นไทยแล้วไม่ต้องเป็นทาสใคร
ครับผม
ถูกชะตาพูดตรงๆเลยมีงานการทำหรือยัง
ผมก็พยายามหางานทำอยู่ครับ
อ้าวเอางี้ ถูกชะตาเดี๋ยวจะรับไว้ไปทำงานในเมืองหลวงแล้วก็มาเป็นลูกบุญธรรมออกพญาเดชาเลย ไม่ต้องเรียกลุงเรียกพ่อ
จะรับผมไม่เป็นลูกบุญธรรมเหรอครับ
เอ้ยถูกชะตาทั้งสองคนเลยเดี๋ยวพาไปอยู่ในเมืองหลวงนะ
ขอบคุณมากเลยครับพ่ออพยา
เดี๋ยวฝากองค์พระเจ้าเสือไทยเป็นทหารแต่ตอนนี้ยังติดธุระเรื่องศพแม่ใช่ไหม
ยังไม่ได้จัดการศพแม่ให้เรียบร้อยเลยครับ
กลับไปจัดงานศพแม่ให้เรียบร้อยแล้วตามเข้าเมืองหลวงไปถามเลยว่าบ้านอพญาเดชาอยู่ที่ไหนทุกคนรู้จักหมด
ไปเปล่า
นี่
ได้เลยครับพ่ออพยาที่
แล้วตามไปนะลูก
ครับ
เดี๋ยวแผนจะตามไปนะครับ
เดี๋ยวพ่อจะรออยู่ที่เมืองหลวงเออ
ครับพ่ออพยา
โชคดีแล้วเจอกันลูก
มาหาเกสร
มานึกถึงชีวิต นึกแล้วก็คิด กังขา ดูออกพญาเดชา เรื่องถูกชะตา เจ้าแผน ผมมองไอ้หนุ่ม มันสะอาด ดูดูมันช่าง สมาร์ท ดูสวดทรง องอาจ ดูแล้วฉลาดรอดเล่น ดูใครใครใคร คนหนึ่ง ที่เคยหึงเคยห่วง ให้เจ็บ ที่สวง หึงหวง สุดแสน ช่างเหมือนสายใจไปทุกมุม ไอ้แพ้ หนุ่ม มาดแมน
สร้างความสงสัย
ถูกชะตาไอ้แผนเอ้าไม่มีลูกไม่มีเต้า ไปเป็นลูกบุญธรรมพ่อแล้วเจอกันลูกแผนเลย